อ่ะครับสวัสดีครับมีเจใช่ไหมครับวันนี้นำสถานตรวจเช็คซ่อม แอร์บ้านนะครับ TRANE นะครับ มีปัญหาเย็นน้อยนะครับ ยารั่วซึมนะครับ ในกระแสอยู่ที่ เก้าจุด หกห้า นะครับ เยอะอยู่ น้ำยาเหลือดูดอยู่ที่ ยี่สิบ พีไดนะครับรุ่นนี้ แต่ก็ประมาณ บี ที ยู อยู่ที่ น่าอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น บี ที ยู นะตัวนี้ ตัวนี้นะ ที ที เค ห้า สามศูนย์ เค บี ห้าศูนย์ เอ บี เอ นะฮะ การก็เน้นน้ำยา ซึมนะตรงนี้ ตรง service valve ข้อ อ่าสามทับแปดนะครับ ใช่ไหมพวกคงจะเปลี่ยนน้ำยาเอ้ยเปลี่ยน เบิกอะไรนี่มา service valve สามหุ่นมา ผมต้องเชื่อมนะครับ เชื่อมด้านล่างนะ ใช้ชุดเชื่อมแก๊สอะไรต่างๆจัดการอีกทีนะครับ โอเครบกวนปิดแอร์แล้วครับพี่ นี่เปิดดูแอร์ก่อนว่าคอมเพรสเซอร์เดิมคอมน่าจะเป็นสกอร์นะเนี่ย สกอร์ แล้วก็ เอ ซี คอมเพรสเซอร์ของแพง รบกวนปิดปิดเบรกเกอร์ไฟเลยนะพี่ แล้วก็ต้องล้างแอร์ด้วยนะครับ ตันตันเยอะแล้ว นะปิดแล้วครับน้ำยาย้อนกลับนี่นะครับ อยู่ที่ร้อยห้าสิบ พี ไอ อยู่ตอนนี้ โอเคคงต้องเปิดน้ำยาทิ้งนะครับหรือว่า น้ำยา หรือว่าจะดูดเก็บน้ำยาแล้วแต่นะครับ ได้หมดนะครับ ยาเยอะอยู่นะ นั่นนะ ให้ถอดออกนะ โอเคครับตอนนี้ใช่ไหมครับเชื่อมแล้วนะครับ แต่ก่อนเชื่อมให้ระวังนะครับ ให้หมุนเอาสอน ตัวนี้ออกก่อนนะครับก่อนเชื่อม แล้วก็ฝา ฝาปิดนี่ออกนะฮะ มันจะมียางอยู่นะฮะ ต้องออกนะไม่นั้นจะมีปัญหา อาจจะซึมได้นะครับแล้วก็แฟนัดคลายออกนะครับ ตัวนี้ก็ประแจเบอร์สิบหรือสี่แฉกกันออกนะครับ เชื่อมด้านในตรงนี้ โอเคใช้แก๊ส ชุดเชื่อมออกซิเจนเชื่อม แต่กระป๋องนี่ก็ มันจะแคบหน่อยจะยากหน่อยนะงั้นต้องรื้อทั้งหมดนะครับแล้วแต่ แล้วแต่ฝีมือช่างนะครับ โอเคแล้วก็ใส่ ตัวสอนกลับต้องมี อันนี้ก็ ชุบน้ำให้เย็นนะครับ เย็นแล้วก็ใส่สอน ตรงนี้ก็เตรียมปิดฝา อืม แล้วก็ขันแฟนัทนะครับ ท่อสามหุ่นนะครับ สามทับแปดนะครับ โอเคก็ใช้จะเลื่อนขันให้แน่นนะครับแล้วก็ทำการแบคคัมอีกทีนะ นี่นะขันแป๊บหนึ่งไม่สะดวกมือเดียว โอเคก็เตรียม ต่อเกตไฮนะครับ สีแดงไฮข้างบน ล่างโลนะครับ เปิดเกตโลเกตไฮแล้วก็สีเหลือง เข้าแวคคัม แล้วก็ทำการแวคคัม โอเค ประมาณสักสิบห้านาทีถึงสามสิบนาทีนะ ทั้งโลทั้งไฮนะครับตอนนี้ ก็จะใช้เวลาไม่ไม่มากนะครับ อ่ะตัวเดิม <coughs> ตัวเดิมอยู่นี่นะ สึก โอเคก็ระหว่างแวคคัมก็ล้างแอร์รอ หนึ่งนาที โอเค โอเคครับ ฉีดล้างนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ปิดแวคคัมนะครับปิดโลปิดไฮไว้ ดูมีรั่วมีซึมไหมนะครับ โอเค ไม่มีรั่วนะครับ ก็เดี๋ยวจะ เติมน้ำยา อาร์ ยี่สิบสอง เข้าระบบนะครับ ก็ไล่เปิดถังน้ำยาไล่อากาศ สีเหลืองนะครับแล้วก็เกต เปิดเกโลนะครับ เอา ลืมสลับสายอีก งานเข้าแล้วเนี่ย ใช่ไหมลืมสลับสายนะ โลไปห้าให้ไปโลแป๊บนึง โอเคเติมไปก่อนแล้วกัน เติมยาเข้าระบบไป โลหายไปเลย ก็จะมีน้ำยาในระบบนะครับ อ่ะโอเค แล้วก็เตรียมเปิดแอร์นะครับ ออกเป็นร้อยเลย รอหน่วงสามนาที จับกระแสรอแล้วฝานี้ครอบจะได้ไม่ต้องแกะตรงนี้ แล้วก็เติมให้ได้กระแสตามเพจนะครับ หรือน้อยกว่าก็ได้ สิบสาม จุดหกนะครับ แล้วแต่อากาศด้วย โอเคสตาร์ททำงานแล้วนะ แปดแอมป์ เริ่มดูดนะฮะ อ่าอยู่ที่ ร้อยสามสิบ อ่าที่ร้อยแล้ว ร้อยห้าสิบแล้วนะ ไม่น่าเกินสองร้อยห้าสิบนะครับ เป็นอยู่ แอม เติมแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเอาถังแช่น้ำหน่อยนะครับเป็นน้ำแข็ง ค่อยเติมเข้าไป อ่ะโอเคทีนี้เติมแล้วนะครับ ตอนนี้โลอยู่ที่หกสิบนะครับ กำลังเติมอยู่ ช่างแมวจะไฮที่สองร้อยห้าสิบนะครับ สีแดงนะครับอยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะ ไฮตอนนี้ ตัวไดเออร์ก็เริ่มอุ่นๆนะครับ จะจุดไฮที่ไม่เกินสองร้อยห้าสิบก็พอแล้วนะครับ น้ำยาจะได้เท่าไหร่ก็ช่างมันนะครับ กระแสเข้าอยู่ตอนนี้อยู่ที่สิบแอมป์นะครับ เอาไฮไม่เกินสองร้อยห้าสิบนะครับพอนะครับ จุดไฮ โลอาจจะหกสิบหรือไม่ถึงก็แล้วแต่นะครับ อ่าอันนี้ดูไฮเป็นหลักนะฮะไฮสองร้อยห้าสิบพอ ถ้าตู้เย็นก็อาจจะร้อยห้าสิบก็แล้วแต่ เอาจุด จุดเดือนน้ำยาเป็นหลัก นี่นะครับคือวัด low นี่ low นี่วัด high นะครับ เป็นแอร์รุ่นเก่ามีสองท่อนะฮะนี่ low นี่ high ใกล้ละ ถึงสองร้อยห้าสิบแล้วนะครับ ค่อยๆเติมนะค่อยๆปิดค่อยๆเปิด ยาน่าจะอยู่ที่หกสิบ พี ไอ พอดี ไฮก็อยู่ที่สองร้อยห้าสิบพอดีนะ กระแสน่าจะสิบเอ็ดแอมป์พอดีหรือเปล่าเนี่ย เปิดเบอร์สามอยู่ไหมเบอร์สาม เดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าไปดูโอเคตอนนี้กระแสก็ นี่นะพอแล้วนะครับ สิบจุดแปดสอง ไฮอยู่ที่สองร้อยห้าสิบพอดีนะครับ โลก็อยู่ที่หกสิบ หกสิบสอง อ่าอุณหภูมิแผง ไฟร้อนนะครับตอนนี้ สี่สิบสี่จุดหนึ่ง นะครับเดี๋ยวรอสักพักนะครับ โอเคทีนี้มันจะครอบฝาแล้ว ครอบฝาคันยึดกันเดี๋ยวจะดูความร้อนอีกทีว่าขึ้นเท่าไหร่นะฮะ กระแสแอมป์ก็ไม่เกินสิบเอ็ดแอมป์นะครับ จะดูความร้อนเป็นหลักนะครับ บางคนจะได้รู้นะฮะโลยังไงไฮยังไงนะครับ อ่ะโอเค ไฟไฟร้อนนะฮะ สี่สิบห้าจุดสาม นะครับ โลก็ยังแน่นไฮก็ยังนิ่งนะครับ สองร้อยห้าสิบหน่อยๆอ่ะ ไม่ตันไม่อะไรนะครับ ไฮต้องนิ่งนะครับถ้าไฮขึ้น ปืดปืดปืดนี่ก็คือระบายความร้อนไม่ได้นะครับ หรือว่าตันในระบบก็แล้วแต่นะครับ ถ้าไฮไม่ถึงสองร้อยห้าสิบนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ไหนอันนี้ค่อย เอาจุกโลออก ทีก่อนต้องเอาจุกโลออกก่อนนะครับ ไฮนี่ต้องปิดแอร์ก่อนนะค่อยออกนะครับ ความร้อนพัดลมก็ สี่สิบห้าจุดห้า นะจุดสาม ไฮก็นิ่งครับที่สองร้อยห้าสิบโอเคแล้ว เพจนะครับเพจ โอเคยังไงก็ช่วย กดติดตามด้วยครับยังไงช่วยกดติดตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับหวังว่าช่างแมวจะช่วยท่านได้นะครับสวัสดีครับ สู้ๆครับขอบคุณครับที่รับชมงานถ้าตู้เย็นก็ไฮก็น่าอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับแล้วแต่นะว่าน้ำยาเบอร์อะไรนะครับ ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับจุดไฮจุดเดือด